ณสถานที่แห่งนี้ขอพรบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับร้กับเระที่สดแท้ละเปนตัรอรทดไทยอร่อยไก่ท่วโลกกับคู้ให้การสรบ